ติดตามเพจของมาดามมาได้ปีกว่าแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจที่ดูบ้านคนอื่นที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านลูกก็เลยอยากจะให้ลูกประสบความสำเร็จก็เลยเชิญมาดามมาดูครับ
แล้วตรงนี้น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้หญิงนั่งนี่นะคะ ผู้หญิงนั่งนี่นะ ผู้ชายนั่งนี่นะคะ หน้าต่างทำไม่ถูกนะผลักออกรับลมหน้าบ้าน ตรงนี้เดี๋ยวเราขยายออกมาตามแปลนที่เราวาดกัน เพราะว่าตอนนี้น้องไม่ได้นอนหลังบ้าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตรงนี้ต่อยื่นออกมา แล้วน้องนอนตำแหน่งตรงนี้ ประตูทางเข้าน้องห้องนี้อยู่นี่ เสร็จปุ๊บห้องนี้เป็นห้องนอนลูกสาว ศีรษะหันไปทางนู้นนะคะ หันไปทางนี้ และนี่คือ ห้องแต่งตัวของลูกสาว
ขั้นต้นก็มาดูทิศของบ้านครับ สเต็ปพื้นหน้าต่างประตูแล้วก็มาจัดห้องนอนให้ลูกชายครับ ก็บอกละเอียดครับ ก็เข้าใจแล้วก็มาดามก็เขียนแปลนไว้ให้ด้วยครับ
ตรงนี้ยกพื้นนะคะ ตรงนี้ยกหมดเลยนะ ยกขึ้นมาทั้งหมด เพื่อให้ตรงนู้นต่ำลงห้าเซน ตรงนี้เป็นช่องทางเดินร้อยเจ็ดอันนี้เป็นห้องนี้ ห้องนี้ไม่ต้องยก ห้องนี้ไม่ต้องยก อ๋อ เดี๋ยวต้องก่อขึ้นมาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวเขาต้องมาฉาบปูนฉาบอะไรกันก็จะได้ร้อยเจ็ด
อ่าโอเค ก็ร้อยเจ็ดพอดีเนาะ
คนที่คิดจะสร้างบ้านถ้าอยากจะทำให้ถูกวิธีเลยก่อนสร้างตั้งแต่การเขียนแบบก็อยากจะให้มาดามไปช่วยแก้ดูแบบให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็จะไม่ต้องไปแก้ไขเยอะครับครับของผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าก่อสร้างขึ้นมาแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงเชิญมาดามมาดูให้บางอย่างก็ต้องมีแก้ไขนิดนึงครับก็ก็ไม่ได้ยากครับแก้ไขทันอยู่